เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะทุกคน เมียมาขี่ช้าง
เราอยู่ที่พเนียดช้างอยุธยา
มา พี่จ้า
อ่าแล้วอันนี้ซื้อไปทำอะไรคะบอกแม่อุ้หน่อย
อันนี้พ่อพ่อเอ็มยังไม่ทันเข้าไปโดนละ
ไปตีกอให้ฉัน
โดนแล้วใช่ไหม
คนละยี่สิบ
เธอไปตีกอให้ฉันฟัน
เหรอ
อ่ะเฮ้ยอันเนี้ยห้ามไปเล่นบนหลังช้างนะ ถ้าสมมติเล่นน่ะเขาได้ยินเขาเรียกว่าแมลงมากวนหูเขาเขาจะเอางวงฟาดเราเลยนะ
เดี๋ยว อ่าฝากแม่อวยก่อน
เอาไง
ฝากแม่อวยก่อน เดี๋ยวช้างวิ่งเลยนะ
โอ้ใส่กระเป๋าไว้
มานี้มามาถือให้
เอา ไม่ได้เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
ไปขี่ช้างกันนะคะ วันนี้
อ่ะของหนูเป็นเส้นเส้นสีม่วงนะของพี่เป็นเส้นเส้นสีขาว
เออ เราเคยมาขี่ช้างที่นี่แล้วนะคะหนึ่งครั้งนะคะ วันวันนี้ก็คือรอบที่สองของเรานะคะ อยากจะให้ออมเล็ตขึ้นไปบนถนนเลยนะคะ เออเลือกซื้อไหมซื้อไหม ไปขี่ช้างก่อนดีกว่าลูกไป ไป เป็นอะไรคะ
มา มา
เดี๋ยวมามาถือให้
มามาไม่หนูจะให้ดูจะไว้นะว่าอันนี้อ่ะของหนูอ่ะเป็นสีม่วงอันนี้ของพี่เมย์อ่ะเป็นสีฟ้า
เออ ของพี่ออมเล็ตเป็นสีเขียวน้ำเงิน
ฟ้า
น้ำเงิน
น้ำเงิน
เออฝ่ายนี้นะคะ เราก็ค่าเข้าเท่าไหร่คะพ่อเอ็ม
ช้างสองคนเด็ก
นี่ เท่าไหร่คะพ่อเอ็มได้ขึ้นไปบนถนนไหม
คนละ คนละหนึ่งร้อยได้เขาได้ไปไกลมาก
ได้ เออจริงเหรอ เราไปถ่ายตรงถนนได้ไหม เราเดินกันวิ่งไป
ไม่เอาแม่อูเดินไปสิ
หรือว่าเราจะขึ้นพ่อเอ็มเราไม่ขึ้นกันเหรอ
ไม่ขึ้นหรอกแม่อูขึ้นไปเดี๋ยวช้างปวดหลัง
โอ้ย พูดแบบนี้แม่อูเสียใจนะพ่อเอ็ม
แต่ท่านก็อยากให้ผลไม้นะ
ไป เดี๋ยวค่อยมาให้แล้วกัน ไปลูก
ได้ตั๋วแล้วเอามันก็ใช้ไปถือตั๋วไว้
อ่ะถือตัวไว้
อันนี้ก็เป็น
ไปต่อคิว
อันนี้ก็เป็นภายในพเนียดช้างนะครับ
ใช่แล้ว
เขามีเขามีให้ถ่ายรูปกับช้างเลยนะแม่โอ๊
นี่คนเยอะมากเลยนะคะ ไปลูกไป เดี๋ยวค่อยกลับมาค่ะ ไปขี่ช้างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
เนี่ยจะมีสองแบบมีแบบสองร้อยกับแบบห้าสิบบาท
อ๋อ แล้วก็มีถ่ายรูปกับช้างด้วยนะคะ
ช้างตัวนั้นน่ะฉลาดมากเขาถ่ายรูปแอคท่า
จริงเหรอ เดี๋ยวเรามาถ่ายด้วยนะพ่อเอ็ม เฮ้ย น้องไปนู่นแล้ว
แม่โอ๊เดี๋ยวให้แม่โอ๊ขึ้นไปถ่ายนะแล้วแม่โอ๊ก็ยืนหลบอยู่ข้างๆนี่นะอย่าเกะกะทางลงนะ
ไป เขาให้ถ่ายได้เหรอพ่อเอ็ม
ถ่ายได้ไปยืนถ่ายได้
พ่อเอ็มถ่ายถ่ายได้ไหมแม่อุกลัว
ไม่เอาเพิ่มเคยถ่ายแล้ว
แม่อู้ยังถ่ายไม่ได้ป้า
เขาให้ถ่ายได้ไหมสรุป
ถ่ายได้สิ
ถ่ายได้นะป้าดูดิ
ได้
โหช้างเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเหม็นขี้ช้างมากเลยนะคะ
โอ้ตอนนี้เราอยู่ใกล้ช้างมากครับแล้วก็เหม็นขี้มากเลยครับ แม่โอ๊ตัวนี้น่าจะแก่แล้วนะ
นี่ นู่นตัวใหญ่ครั้งที่แล้วออมเล็ตขึ้นตัวใหญ่มากเลยนะ ออมเล็ตคะ ในขณะที่นั่งช้าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช้างเขาจะถ่ายให้ค่ะ ที่เขาไม่ให้ถ่ายเพราะว่ามันจะตกนะคะ
แม่โอ๊แม่โอ๊แม่โอ๊ดูขี้ช้างเนี่ย
ค่ะ พี่ช้าง อืม ทุกคน
กินปุ๊บขี้ปั๊บ
อืม
แม่รู้ไหมว่างาช้างเนี่ยมีมูลค่าแบบหลายตังค์มากเป็นแสนเป็นล้านเลยนะแล้วแต่ความสวยนะต่างประเทศชอบมาซื้อ
ทำไม จริงเหรอ
เบอร์สี่
ซื้อไปทำอะไรพ่อเอ็ม
เบอร์สี่เอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์
ซื้อไปโชว์ครับมันเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นของโชว์แบบคนรวย
อื
เป็นเสริมบารมีเลย
ม สี่เบอร์สี่ออมเล็ตรู้ด้วยเหรอว่าเขาจะเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์
แม่โอ้แม่โอ้เอ็มจับให้ดู
ไม่เขาไม่ตกใจเหรอพ่อเอ็ม อุ้ยเขามองเขามอง
โอ้ตัวยังใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่มาก
อุ้ยช้างเด็กอันนี้ช้างเด็กใครได้ขี่ช้างเด็ก
อุ้ยน่ารักอ่ะ ออมเล็ตออมเล็ตจับน้องด้วยนะลูกเอ็มเขาขึ้นได้เหรอ
เดี๋ยวแม่โอ้ ขึ้นได้มา อันนี้เขาเรียกชื่อช้างนะแม่แม่โอ้เขาเรียกชื่อช้าง
อ๋อ นี่นะมี
เนี่ยพี่เขาเรียกชื่อช้าง
อุ้ยมาแล้วออมเล็ต
ออมเล็ตได้ตัวไหนไม่รู้
ออมเล็ตต้องน่าจับดีๆนะลูก
เฮ้ยของโซเบตเราจะขึ้นแล้วครับ
เขาเขามีสายรัดให้ปะ
เขาไม่มีแต่เขามีเกาะได้
ไม่มีเบลเดินทางเรียบค่ะ
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรไป
อ๋อ
ฮะต้องนั่งอันนี้เหรอ
ปล่อยเด็กไปคนเดียว
ไม่ไม่ใช่ตัวใหญ่นะเนี่ย
ไม่
ออมเล็ตจับน้องด้วยนะ
ออมเล็ตต้องจับมือน้องด้วยนะ
ขึ้นมารับผิดชอบไม่อีกเหมือนเดิม
งาทองไปขึ้นน้องงาทองหน่อย
จับดีๆลูก
อ่ะจับน้องไว้ด้วย
แม่อูก็แอบเสียว
จับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเขาถ่ายรูปกันยิ้ม
ให้พี่ถ่ายรูปให้ถอยหลังไปชิดเบาะเลยลูก เออ
บ๊ายบาย
บายบายจับมือจับด้วยลูก
ล็อกคอ
โอ้ยแม่อูก็เสียว <laughs> นี่นะ
ไปรอ
จับดีๆลูก
หล่นล็อกหัวโยกหัวโยกแล้วจะเป็นหัวโยกครับ
ดูน้องจะเป็นหัวอยู่
แล้วลองซูมดิซูมสุดดิ มันจะเป็นหัวโยก
อ่า
พอเขากลับมาตอนนี้พ่อเอ็มก็โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากโอ้
อุ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่มาก
โหแม่โอ้ตอนนี้ก็ให้เขาไปกันละเขาก็ต้องดูแลกันเองนะครับ
ใช่
พี่น้องเขาเกาะไปน้องเฌอเบ็ทก็ขึ้นไปกลัวนะแต่แต่ว่าพี่เขามีพี่เขาอุ่นใจ
ใช่ใช่
แต่เขาก็แนะนำนะไม่อยากให้เด็กขึ้นไปคนเดียวนะครับ
ใช่มันอันตรายเนาะ
อย่างน้อยไปสองคนก็ยังดี
เนี่ยแม่อูอยากเดินไปเนี่ยเนี่ยเดินไปหาลูกตรงเนี้ยได้ไหมอ่ะ
เมื่อกี้ ไม่ได้เดินไปตรงนี้แต่ช้างเหยียบ
ไม่เดินไปน่ะน่ะตรงที่รถนะพ่อเอ็ม
แล้วแต่แม่อูเลย
เนี่ยเนี่ย
แล้วแต่แม่อูเลยเมื่อกี้น้องเฌอเบ็ทหัวโยกนี่เลย
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาตรงนี้นะแม่อูจะไปถ่ายตรงไหนก็แล้วแต่
เดี๋ยวแม่อูจะขึ้นไปถ่ายข้างบนนะคะ
แม่อูเดินไปหลบๆตรงนู้นไปดักตรงนู้นนะเนี่ยเดินอ้อมไปนะ
ได้เหรอ
อ้อมไปนะอ้อมไปนะ
อ๋อออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกำลังมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่อูจะซูมให้นะคะ นี่ เก่งมากเลยอ่ะ เออ แต่แม่อูจะเดินไปรับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ นี่มาแล้ว ออมเล็ตเฌอเบ็ท เอ๊ มาแล้วนะคะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาแล้วนะคะ นี่นะคะ จับจับ เก่งมากเลยนะคะ ไปสองคนนะคะ จับดีๆเฌอเบ็ท จับดีๆลูก ใจเย็นลูกใจเย็นเชอ พ่อเอ็ม อ้าวมาลงทางนี้ลูก ฝนตกใช่ใช่ฝนตกแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารช้างต่อนะลูก ไม่ขึ้นมาลูกไม่ขึ้นมาทางออกทางนี้ค่ะ ไป ไปดูรูปดีกว่าดูรูป
อันเล็กหนึ่งร้อยบาทนะครับดูกันได้ครับ